อุ้ม ยังไม่อยากไปเลยอ่ะ
อืม ทำไมอ่ะ
อยากอยู่ด้วย
โอ้โห
ได้ไหม
ก็ได้นะคะ พี่น่ารักแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
แบบ ไม่ จากน่ารักแต่กับอยู่คนเดียวได้เปล่า
ใช่เหรอ เออ ได้สิคะ
แต่ยูอ่ะชอบไปน่ารักกับใครไง
ไม่มี
จริงเปล่า
จริง เมื่อวันๆก็อยู่แต่กับพี่ในแก๊งให้หนูไปน่ารักกับใคร
ไม่รู้
คาดเข็มขัด
ทำไมถึงว่าพี่ชอบแบบ มาน่ารักกับคนอื่นกับใครอะไรแบบนี้
ก็เวลาพี่อยู่กับหนูพี่น่ารักไงก็กลัวแบบไปน่ารักกับคนอื่นบ้าง
พี่ไม่ได้น่ารักแบบนี้กับใครนะ นานละ
อืมใช่เหรอ
คิดว่าพี่โกหกอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะดูหน้าตาแล้วเหมือนคนโกหกใช่ป่ะ
ใช่
จริงเหรอ
<laughs>
เรามาแข่งกันไหม
แข่งกันเรื่อง
เรื่องว่าใครจะ
เฉยเลย
มันติดอยู่ที่ปาก
อืม
ใช่ปากหนูเปล่า
อืม ต้องมาเอาออกไหมเนี่ย
อุ้ย เบรกเลย
<laughs> โห
<laughs> นี่เราก็ชอบขี้เล่นนะนี่
<laughs> บางทีก็ไม่ได้เล่นนะ
จริงเหรอ
ไม่รู้พี่คิดเอง
เฮ้ย มีใครมาทำแบบนี้เปล่า
ไม่มี
มีแต่พี่เหรอ
ใช่ มีแต่พี่คนเดียวเลย
หนูมีแต่พี่คนเดียวจริงๆเหรอ
ใช่
อืม
ก็มีแค่พี่คนเดียวที่ทำแบบเนี้ย
ดีไหม คิดว่ายังไง
ก็ดี ก็ดี
ก็ดี ก็ดี คิดว่าพี่จะแบบ อืม เจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ แน่นอน
<sighs>
<laughs>
อะไรครับเนี่ย พี่ไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นถ้าแบบมีแฟนจริงๆอ่ะ พี่ก็ไม่ก็เลิกหมดอ่ะ
อืม
เชื่อเปล่า
เชื่อก็ได้
นี่ เชื่อคนง่ายนะเราอ่ะ
เชื่อคนง่ายถึงได้โดนหลอกไง
อุ้ย ไม่มีหรอกไม่เคยจะหลอกใครนะ
อืม
มีแต่หนูเราจะหลอกพี่
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
จริงดิ
จริง
มองหน้าก่อน <laughs> ไม่หลอกกันนะ
อืม
โอเคไหม โอเคไหม
อืมต้องบอกไหมอะ
ต้องบอกก่อน ต้องบอกครับ
สัญญาครับ
อะไรนะ
สัญญาค่ะ
เฮ้ย สัญญาจริงดิ งั้น พี่ก็จะไม่หลอกหนู
ใช่เหรอ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะห้ามหลอกกัน เรามาแข่งกันห้ามหลอกกันโอเค
ได้
ได้
เอาแพ้ทำอะไร
แพ้หอมแก้ม
โห
โอ้แพ้กันแบบ
เอาเปรียบ
อะไรเอางี้เอางี้ถ้าพี่แพ้
เอาเปรียบ
พี่ให้หอมแก้ม ถ้าหนูชนะ พี่หอมแก้มหนูโอเคไหม
เอาเปรียบ
ไม่ได้เอาเปรียบไงไม่ได้เอาเปรียบตรงไหน
เอาเปรียบ
อืมไม่ใช่ละไม่ได้เอาเปรียบเลยครับ
เอาเปรียบ เอาเปรียบ เอาเปรียบสุด
ก็หนูก็ได้อ่ะถูกไหมล่ะหนูก็ได้หอมแก้มพี่ถ้าหนูชนะ แต่ถ้าพี่ชนะพี่ก็ต้องหอมแก้มหนู
ๆเอาเปรียบสุดๆเออเอาเปรียบสุด
เอาเปรียบตรงไหนครับ เนี่ยก็เท่ากันเป๊ะเลยไม่มีแบบนี้เลย
ๆเอาเปรียบที่สุด
ถูกไหม
เอาเปรียบที่สุด
ไม่ได้เอาเปรียบ
เอาเปรียบครับ
เอาเปรียบยังไงครับ
ทุกตรง
เท่ากันเลยเป๊ะ <laughs>
ไม่เท่าหรอก
ทำไม
ไอเรื่องแพ้เรื่องชนะเนี่ยไม่เท่าหรอก แต่ถ้าใจหนูอะ
นี่เห็นไหมกอดแล้วเห็นไหม
มีให้พี่เท่าได้กันแน่นอน
ฮะ จริงดิ ใจหนูมีให้พี่จริงๆเหรอ
อืมอืม ไม่รู้
เอา เอาดีๆ
หนูครับ
ไม่รู้ครับ เชื่อใจได้เปล่าเนี่ย
ไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้ไม่บอก
ทำไมไม่บอก
เอาไม่บอก
บอกได้ไหม
ไม่ได้
อะไรนุ่มๆ
<laughs>
น่ารักจัง
หรอ
ใช่ ทำไมเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าเสียงหนูเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรวะ
ว่า
เสียงสวย ใช่
เสียงสวย
อืม
สวยยังไง
แค่ได้ยินเสียงก็แบบ ฝันดีแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ งั้นแสดงว่าตอนนอนหนูไม่ต้องบอกฝันดีก็ได้ใช่ไหม
ฮะ ตัวนอนอะไรนะ
แล้วตอนนอนหนูไม่ต้องบอกฝันดีพี่ก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ ต้องบอกทุกวันได้ไหม
ได้
ต้องเจอทุกวันก่อนนอน
อ๋อ
โอเคไหม
ได้ ได้ค่ะ
อุ้ย อืม หน้าแดงหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
เขินเหรอ
เขินนี่ หนูไม่เขินเนาะ
เขิน
เขิน อืม แต่ก็พูดจริงอ่ะก็หนูน่ารักจริง
อืม
เชื่อพี่เปล่า
พูดอย่างเงี้ยทุกคนหรือเปล่า
ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เหลือ
ไม่ใช่
ไม่เหลือ
ก็พูดแต่กับคนที่ชอบอ่ะ อย่างหนูอ่ะ
อืมอืม
ใช่แต่คนอื่นเขาก็ไม่มีนะ ไม่ได้พูดแบบมั่วซั่ว ใช่ มีแต่แบบแกล้งเตาะเล่นอะไรประมาณเนี้ยแบบเคยเห็นไหมแบบแกล้ง
โอเค
คนที่รู้จักอ่ะ
อืม
อืม ใช่ อย่าง
โอเค
พวกวิปพวกไอ้วินนี่พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกล้งแต่พวกอย่างนั้น แต่ถ้าคนไม่รู้จักก็ไม่ได้แกล้งนะ เพราะว่าเราไม่รู้จักกันไง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอ้ยน่ารักจังเลยอะไรวะไม่ใช่ ต้องอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย ถึงว่าน่ารัก
โห เกินไปเปล่า
เปล่าครับ น่ารักคนเดียว
โห
รักได้ไหม
รักได้สิคะ
จริงดิ พูดแล้วนะ
เออมันว่าหนูไม่ได้พูด
อะไรนะ
เอาเป็นว่าหนูไม่ได้พูด
เมื่อกี้หนูพูดแล้ว
หนูไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
บอกว่าจะไม่โกหกกันหน่อย
คือ
ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวมีอะไรหนูพูดตรง
ตรงๆนะ
ตรงๆแม่บอกชอบใครให้พูดตรง
อ้าว เริ่มได้ แล้วชอบพี่ไหม
ๆก็ตรง
ตรงๆก็พูดแค่ตรงๆนะ
ๆก็แม่บอกชอบใครให้พูดตรง
มีไม่พูดคำอื่นบ้างเหรอแบบพูดแต่ตรงๆ ตรงๆอย่างเงี้ยนะ
ๆนะก็
ไม่เอาจริง
ชอบพี่อาโกยนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
ๆ <laughs> สลาย
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い
จริงนี่ พี่ก็ชอบหนูนะครับ
影が揺れる街角。
อืม
โอเคไหม
โอเค
โอเค เจอกันหลังรีเมือง
เจอกันค่ะ
ครับ